ผมจะมาที่ตลาดพระเครื่องนะครับ ของเก่าของมือสองนะครับ ผมนี่เขาย้ายไปข้างล่างหมดแล้วนะครับ ผมเนื่องจากเทศกิจเล่นงานนะครับ นี่เดี๋ยวเข้าไปดูครับ มันปนกันไปหมดแล้วครับ ผม ของเก่าสนามพระเครื่องนะครับ นี่ที่นี่เลยนะครับ เดี๋ยวจะไปดูนะครับ ว่าผมจะได้อะไรมั่ง หรือว่าจะไม่ได้อะไรเลย คนเยอะนะครับ ลงมาข้างล่างนี้ ดูจากสายตานี่วันนี้นี่เสื้อผ้านี่เยอะเลยนะครับ เสื้อผ้าถูกๆนะครับ ผม นี่ครับทางลงครับ เดี๋ยวจะลงไปดูเลยนะครับว่ามีอะไรมั่ง
ผ้าตะลงก็มีจ้ะ
นี่ครับเยอะแยะหมดเลยครับ ของเล่นนะครับผม ตาดีได้ตาร้ายเสียครับ <laughs> สุนัขก็มีนะครับ ไซบีเรียนฮัสกี้ ยาวๆเลยนะครับวันนี้ มีรองเท้าเยอะเลยนะวันนี้ กาเมล่า เยอะนะครับ เหมือนคลองถมเลยนะครับ ยาวเลยนะครับ คนเยอะเลยนะครับดู คลองถม คลองถมดีๆนี่เองนะครับ นี่ครับสองฝั่งเลยนะครับ เยอะเลยนะครับ เนี่ยอุปกรณ์ต่างๆนะครับดู เยอะเลยนะครับ เลือกกันไม่ถูก <laughs> ชอบแบบไหนก็มาดูกันได้นะครับ ตลาดแห่งนี้มีทุกอย่างครับ โอ้โหพวกเสื้อผ้านะครับ นี่ ดูครับโอ้
จ่าย พูดตรงๆอ่ะเนี่ยจ้างลูกมาของคนละ500
เครื่องนะครับ นี่อุปกรณ์ต่างๆ อะไรมอไซค์ นี่ครับกีตาร์นะครับ แอม
ของมันเป็นซีเรียสมัน
นี่ครับ พัดลม ของเล่นนะครับ วางกันอย่างนี้ เข้าไปดูข้างในต่อครับ นี่วางอย่างเงี้ยเราชอบมากครับ วางปนกันไปหมดนะครับทั้งพระทั้งอะไรตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับหนูเยอะครับคน ผมชอบแบบนี้นะครับ <laughs> แบบนี้นะครับของดี รถยนต์นะครับ เก่าของโบราณ
ระวังนะคะร้อนนะจ๊ะ
พยันนี่เท่าไหร่พี่ พยันนี่400ครับเป็นพยันครับแต่ไม่ทันนะครับผมแพงไปครับ นี่ครับพวกเทปเก่าๆนะครับ นี่มีเยอะตอกปกตอกแก๊ส ย้ายมาข้างล่างบานเลยครับหนังสือเก่าด้วย อันนี้จะเป็นพวกกระเป๋านะครับดูบานเลยครับใครชอบนี่ก็ จัดไปครับ เทปเก่าๆของเล่นเก่าๆครับ
งั้นถ้าทำลงของแล้ว
ดูนะครับ
ให้เขาขายได้เลยเหรอ เริ่มต้นอ่ะ
ถ้าใครดูของเก่าๆเป็นนี่ท่วมแต่ผมไม่เก่งนะครับเก่งเรื่องแต่พระนะครับผม <laughs> นี่ครับพวกเทปเก่าๆมันมีราคานะครับผม
อ๋อโอเคโอเค ของไปรษณีย์อะค่ะ
นี่ครับผมมีราคาหมดนะครับของพวกนี้มันเป็นของเก่าครับ แต่ดูไม่เป็นครับ ดูนะครับ เก่า นี่ถุงก๊อปยาง โต๊ะหมู่บูชาเก่าๆครับดู นี่พวกนาฬิกาเก่าๆครับ ดูเป็นนี่ก็สบายเลยนะครับ ดูโต๊ะหมู่ใหม่ๆก็มี ไม่แพงนะครับพวกนี้ ทีวีนะครับ ครับวันนี้ได้มา2รายการนะครับ ได้เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับปี39นะครับ นี่ อันนี้เป็นเจ้าสัวนะครับ ผม นี่ครับผม สวยเลยนะครับผม ครับอันนี้เป็นเจ้าสัววัดใหม่ปิ่นเกลียวนะครับหลวงพ่อสมพงษ์นะครับ แต่ หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองมาเสกนะครับ ผมเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับ2อย่างนี้นะครับ ผมขอบคุณนะครับ ผมที่รับชม